นุ้ยมาให้อาหารปลา ไหนเอ่ยนุ่นส้มมาแล้วส้มมาแล้ว ส้มมาแล้วอายุน้องนุ้ยหวานอาหารให้ปลา นี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ทั้งบ่อมีอยู่ห้าตัว <laughs> อ่ะหนุกเล็ดหนุกมาแล้วเล็ดหนุกมาแล้ว เล็ดหนุกมาแล้ว อืมคนให้อาหารปลา อ่ะนะ เออ ปลาอะไรเอ่ยเนี่ยนะ ปลาสีส้มปลาอะไรไม่เอ่ยปลาเล็ดหรือปลาอะไร เอาโยนทางนี้ลูกโยนทางนี้นุ้ย
ทางนู้นก็มี
โยนบ่อนี้ก่อน มันไม่มีตรงนั้นนะมันเปลี่ยนลูกปลาตัวเล็ก เอามาเร็ว ดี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  ไหนโหนกยังไม่ขึ้นมาเลย ไหนโหนกอยู่ไหนโหนก มาให้อาหารปลากันใครสนใจอยากมาให้อาหารปลามาได้นะคะ พิกัดบ้านสวนสงวนศรี ตำบลพานศึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ มีเด็กๆน่ารักคอยบริการค่ะ เอาโยนดีๆลูกอาหารทั้งหมดเนี่ยมันมาเต็มตลิ่งเลยลูก เร็วเร็วเร็ว ทั้งบ่อมีปลาห้าตัว <laughs> มีเยอะกว่านั้น ปลานิลก็มี ปลาดุกก็มี ปลาตะเพียนก็มี แต่น้ำลึก
ตัวยายมีตัวใหญ่ด้วย
ใช่ใช่นู่นมาแล้วหนุกมาสามตัวแล้ว
สอง
หนึ่งสองสามนั่นไงลูกเห็นไหม
ไหน
นั่นไงสามตัวแล้ว
ตัว
เห็นไหม สี่ตัวทั้งส้ม แล้วก็มีปลาดุก มีปลาขยงอะไรพวกนี้โอ้สวยสวยสวย เอาโยนดีๆอาหารปลาเขาโยนให้ปลาไม่ใช่มาโยนเล่นลูก โยนไปโยนไปน้องนุ้ยดีดี ดีดี
หมดแล้ว
ดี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  ไม่ตักมากระสอบอาหารอยู่ในห้องอ่ะ
ไปไม่เอาแล้ว
ดูดูปลาดุกหรือตัวอะไรเนี่ยปลาเนี่ยตัวใหญ่สีดำเมื่อกี้ยายเห็นอยู่แวบๆไหนเอ้ยไหนเอ้ย
นะ คุณทอมมีหนวดตรงนี้ไหม
ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นปลา
มันมีปลาตะเพียนด้วย
ปลาดุก
ไหนมีปลาตะเพียนด้วยแล้วมีปลาอะไร
<gasps> ยาย
โอ้เสื้อยายเปื้อนเลย ไหนไหน
ไปตักอาหารมาอีก
นี่นี่หนูมันไปตักอยู่ในห้องอะลูกอยู่ในกระสอบในห้องอะ
ตักมากี่ถัง
ตักมาครึ่งถังพอลูกเดี๋ยวให้บ่อนู้นด้วย
ครึ่งเท่านี้ไหม
ฮะใช่ใช่เอาลงมาอีกหน่อยนึงก็ได้
นี่
อ่าใช่ใช่ลูก มีกุ๊กไก่ด้วยหนึ่งสอง ไหนไหนไหนจะไปบ้านเพื่อนอีกแหละ นู่นนู่น อะไรอะไร นี่ไงนี่ไงมาอีกแล้วยังกินไม่อิ่มเดี๋ยวไปเอาอาหารก่อน รอสักครู่ โอ้ โปรดรอสักครู่อาหารหมด อืม
นี่ดูต้นไม้ สวยงามจริงๆด้วย
ปลาปลาเยอะแยะเลย บ่อนี้ถ้าตกแล้วไม่ต้องเอานะคะทุกคน ลึกเป็นสิบเมตรเลย
มันปลาตะเพียนหรือปลานิล
ไป
ปลาตะเพียนหรือปลานิลฮะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยไปเอาอาหารมาปลายังกินไม่นั่นเลยยังไม่ทันนั่นเอามานิดเดียวเมื่อกี้อาหารเหลืออยู่หน่อยนึง
เขาไปตลาดก่อนค่ะนะ
ได้ไปซื้อลูก
เอาของตรงนั้นไปเลยไอ อะไรของกินน่ะ ฮะ
เขาไปตลาดเลย
แล้วก็หอบออกไปขึ้นรถให้หมดเลย อยู่ริมตลิ่งเลยปลา เนี่ย เห็นไหมส้ม ยังกินไม่อิ่มอาหารหมด โหนกนะ แรดโหนก ฮะ มาใส่กระเพาะแค่นี้ทั้งนั้น ไปกลับบ้าน แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆทุกคน กลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีค่ะ